สัญญานั้นน้อ คงลืมละบ่คนดี กวนข้าวสำปี คนดีน้องจั่งบ่มา ไปหาทำงาน บอกเจอกันวันออกพรรษา น้องบอกจะย้อนคืนนา ออกพรรษากวนข้าวสำปี กวนไปใจลอย เฝ้าคอยว่าน้องจะมา ทำไมแก้วตา กานดาน้องมาตัวพี่ บ่าวจุ่มสาวพัน กวนคู่กันเขานั้นสุขี สาวนวลกวนคู่ทิดวี ตัวพี่กวนกับยายสอน ข้าวสำปี ปีนี้แซ่บคักขนาด บูชาไว้ถ้าหนึ่งถาด แซ่บขนาดหวานมันงามงอน แสบตาควันไฟ น้ำตาไหลหำฮีหำฮอน จุไฟใส่จนว่าฮ้อน ทางป้าสอนบอกเดี๋ยวมาใหม่ หลายบอกนั้นนา ใสว่าสิมาอีหลี กวนข้าวสำปี ปีนี้เจอกันยังไง หรือลืมสัญญา กานดาเบิ่งดูเป็นไป เห็นข้าวสำปียามใด น้ำตาอ้ายไหลทุกที ข้าวสำปี ปีนี้แซ่บคักขนาด บูชาไว้ถ้าหนึ่งถาด แซ่บขนาดหวานมันงามงอน แสบตาควันไฟ น้ำตาไหลหำฮีหำฮอน จุไฟใส่จนว่าฮ้อน ทางป้าสอนบอกเดี๋ยวมาใหม่ หลายบอกนั้นนา ใสว่าสิมาอีหลี กวนข้าวสำปี ปีนี้เจอกันยังไง หรือลืมสัญญา กานดาเบิ่งดูเป็นไป เห็นข้าวสำปียามใด น้ำตาอ้ายไหลทุกที สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุมานาครับพี่น้อง ก็เลยมาร้องเพลงนะครับพี่น้อง ฝากมาให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนฟังนะครับเนาะ ตอนนี้ข้าวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวนาพ่อใหญ่นุ โอ้ ล้ม ล้มพี่น้อง จั่งว่าคิดว่าตอนมื้อเกี่ยวนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ อีกก็ประมาณจัก 2 อาทิตย์ครับพี่น้อง ประมาณ 2 อาทิตย์ จั่งสิได้เกี่ยวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ น้ำก็ยังมีอยู่ ปลาข่อนก็คือสิได้อยู่ดอกพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาบ้อน ปลาจุ๋มจ๋ำจุ๋มจ๋ำอยู่ในไฮ่นาอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่นุสิถ่ายบรรยากาศไฮ่นาให้เบิ่งอยู่ดอกนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ข้าวกำลังเหลืองแล้วครับ เหลืองก็บ่ทันได้เหลืองคักดอกนะครับ ยังบ่ทันได้พอเกี่ยว รถลางไฮ่ลางท่งนะครับ เขาเจ้าก็เกี่ยวแล้วตอนนี้ เพราะว่าเขาเจ้าใส่ข้าวเบานะครับ นาพ่อใหญ่นุมีแต่ข้าวกลางนะครับ ข้าวกลางก็อีกประมาณพุ้นละ ปลายๆ เดือนพฤศจิกานะครับพี่น้อง สิได้เกี่ยวกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพี่น้องนะครับ ฝากเพลงนะครับ กวนข้าวสำปีนะครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุกวนข้าวสำปีผ่านไปแล้วล่ะเนาะ ก็เลยแต่งเพลงร้องมาสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อดสาฟังเอาพี่น้องเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเอาเนาะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่นุบ่แม่นนักร้องอาชีพนะครับ อยากสิร้องมาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ บ่ม่วนน้อยก็คือสิม่วนหลายอยู่นะครับนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มาทักทายนะครับ ส่งความคิดฮอดคิดถึงนะครับ ตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ ต่อไปก็สิมีงานกฐินนะครับ งานกฐิน แล้วก็งานลอยกระทงนะครับพี่น้องเนาะ บุญต่างๆ ก็สิไหลมาแล้วว่าทีนี้ บ้านพ่อใหญ่นุก็มีหลายบุญหลายงานครับที่รอถ่านะครับ อันนี้ก็สิบุญกฐินนะครับ นี่ก็จ่อมาแล้วนะครับ บุญกฐินจ่อมาแล้ว บุญกฐินแล้วก็สิแม่นบุญลอยกระทงนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านพ่อใหญ่นุก็จัดซุปีนะครับพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ คือสิอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ จั่งใดก็อย่าสู่ลืมนะครับพี่น้อง รักษาสุขภาพร่างกายเนาะ เพราะตอนนี้อากาศหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเนาะ จั่งใดก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าถ้าร่างกายเฮาเป็นหยังไปมันก็ยากนะครับพี่น้องเนาะ คือเพิ่นว่านั่นล่ะ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงนะครับ จั่งใดก็รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้นะครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็บ่มีหยังหลายครับ ก็คงสิมีส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจพ่อใหญ่นุเสมอมานะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันพี่น้อง ชาวยูทูบนะครับ ชาวยูทูบของเฮานะครับ ผู้ลางคนก็ติดตาม ติดสอยห้อยตามมานะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่นี่ล่ะครับ ตั้งแต่เริ่มสมัยเริ่มแรกๆ นะครับพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มแรกๆ นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องไปมาหาสู่นะครับ ส่งความคิดฮอด ความปรารถนาดีสู่กันอยู่คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่นุก็สวัสดีครับ